สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee พยากรณ์สำหรับการอ่านดวงทำนายไพ่ยิปซี เป็นการทำนายดวงอ่านดวงแบบโหราศาสตร์ไทย ดูได้ทั้งลัคนาและราศี เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน สำหรับในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงของชาวธาตุไฟ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ในช่วงของเดือนพฤศจิกายน ปี 2568 เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลย ไพ่ใบแรก Ten of Pentacles 10 เหรียญ The Empress เป็นความอุดมสมบูรณ์ Four of Cups 4 ถ้วย Four of Pentacles 4 เหรียญ The Moon ความกังวลนะ The Fool เป็นไพ่ของความอิสระ The High Priestess ราชินีแห่งดวงจันทร์ เป็นไพ่ความลึกลับก็ได้ไพ่ใบนี้ The Chariot อัศวิน นักรบ Two of Pentacles 2 เหรียญ ในการปรับ สุดท้าย Five of Cups 5 ถ้วย มีความกังวล มีความสับสนเกิดขึ้นภายในจิตใจของชาวธาตุไฟในช่วงตอนนี้ แต่หน้าไพ่โดยรวมซะส่วนใหญ่ ได้ไพ่หลักไพ่ใบใหญ่มาค่อนข้างที่จะ เยอะเหมือนกัน ค่ะ ได้ไพ่ใหญ่มาเยอะ ในเรื่องของการงานในช่วงตอนนี้สำหรับชาวธาตุไฟนะคะ มั่นคงนะ ช่วงตอนนี้งานคุณมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นงานหลัก งานเสริม งานรอง งานพิเศษที่ได้เข้ามาดูมั่นคง ตัวตนของคุณในช่วงนี้ก็ จริงจังหนักแน่นมั่นคง ในเรื่องของการงาน บางคนอาจจะได้ทำงานเกี่ยวกับครอบครัว ธุรกิจครอบครัว กับคนใกล้ชิด นะคะ จะได้ แล้วก็ถือว่าเป็นการ งานที่ ทำแล้ว สบายใจทำแล้วได้ The Empress ความอุดมสมบูรณ์ หรือไม่ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่า ทำงานเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรืออาจจะเป็นคนที่มีอายุเยอะมากกว่าคุณ เป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้หญิงที่มีตำแหน่งหน้าที่การงาน ทำร่วมกัน แล้วคุณจะประสบผลสำเร็จ ชาวธาตุไฟในช่วงตอนนี้น่าจะเด่นๆ เกี่ยวกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ เกี่ยวกับนายทุนคนช่วยเหลือที่มีตำแหน่งมีหน้าที่การงานที่ใหญ่ เขาจะช่วยผลักดันคุณเป็นอย่างดีนะคะ ในช่วงตอนนี้ มีความกังวลไหม อาจจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในเร็วนี้ หรือความคาดหวังความสำเร็จที่คุณอยากได้ที่คุณต้องการเกี่ยวกับในเรื่องของ การงาน นะคะ สิ่งที่คุณทำบางทีอาจจะผิดใจเล็กๆน้อยๆ แต่ถามว่าการงานในช่วงตอนนี้มันไปได้ไหม มันก็ได้ นะคะ มันก็ได้อยู่ แต่บางครั้งอาจจะไม่ได้ใจของชาวธาตุไฟ ชาวธาตุไฟเป็นคนที่หุนหันพลันแล่นนะ อารมณ์ร้อน เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย หงุดหงิดง่ายอ่ะ อาจารย์มองว่าในช่วงนี้อยากจะให้คุณควบคุมอารมณ์ตัวเอง ถ้าคุณควบคุมอารมณ์ตัวเองได้อะมันจะผ่อนหนักเป็นเบา คนที่อยู่รอบๆตัวคุณ เขาก็จะสบายใจ เขาก็จะ enjoy เขาก็จะมี กำลังใจกำลังกาย พร้อมที่จะทำงาน นะคะ พร้อมที่จะทำงาน พร้อมที่จะพูดคุย พร้อมที่จะปรึกษา ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้สำหรับชาวธาตุไฟนะคะ อย่าใจร้อนนะคะ แล้วมันจะส่งผลดีให้กับตัวคุณ แล้วก็คนรอบข้างด้วยนะคะ บางทีสิ่งเล็กๆน้อยๆมองข้ามมองผ่านไปก็ได้ มองเป้าหมาย มองเป้าหมายใหญ่เอาไว้ อยากให้มองเป้าหมายใหญ่เอาไว้นะคะ จะได้ชัดเจนแล้วก็จะได้ทำให้ ประสบผลสำเร็จได้เป็นอย่างดีสำหรับชาวธาตุไฟราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูในช่วงตอนนี้ คนใกล้ตัวบุตรบริวารญาติพี่น้องช่วงนี้มีความกังวลมีความสับสนนะคะ ก็อาจจะด้วยอารมณ์ของคุณด้วยค่ะแหละบางทีอาจจะไปกดดันเขาทางอ้อมไม่ได้ตั้งใจหรอกนะคะแต่ว่าทางอ้อมทำให้เขาเครียด เพราะฉะนั้นแล้วต้องปรับนะต้องปรับนะคะปรับตัวเองจะได้มีสังคมที่ดีจะได้มีเพื่อนร่วมงานมีทีมงานมีคนที่อยู่ใกล้ชิดแล้ว เขาสบายใจอ่ะเพราะเขาสบายใจไม่ว่าจะทำอะไรงานหนักงานเบา ก็พร้อมที่จะช่วยคุณอย่างเต็มที่นะคะ ความสบายใจไปอยู่ที่ไหนคนก็จะรักนะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ The Fool ไพ่ของความอิสระ ที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยใช้ชีวิตที่แบบอิสระค่ำไหนนอนนั่น อยากไปเที่ยวอยากทำอะไรเป็นคนที่ ไม่ได้ฟิกเรื่องเวลา เป็นคนไม่ได้จำกัดเวลา เป็นคนปล่อยตัวไปตามลมตามอากาศ ชาวธาตุไฟบางคนไม่ค่อยจริงจังกับชีวิตมากสักเท่าไหร่ แต่ณตอนนี้การงานของคุณมันเริ่มมั่นคงแล้ว หรือคุณ ได้ทำงานกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ ได้ทำงานกับครอบครัว เขามองคุณอยู่ เขามองดูการกระทำของคุณ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำในช่วงตอนนี้คือการแสดงศักยภาพ การโชว์ power ความรู้ความสามารถ สิ่งที่คุณมี คุณต้องทำให้เขาเห็นว่าคุณเป็นผู้ใหญ่ ว่าคุณทำงานนี้ได้ รับมอบหมายงานนี้ได้ ทำแล้วมันจะสำเร็จ นะคะทำด้วยความมั่นคง เพราะตัวตนของคุณในช่วงนี้ คุณก็ไม่ใช่เด็กแล้วนะ คุณก็ไม่ได้ย่อยๆแล้วนะคะ10 เหรียญ หนักแน่นจริงจังในชีวิตได้แล้วสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ แล้วคุณจะสำเร็จ ไพ่ใบนี้หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานนั่นแหละนะคะ จะได้รับความสำเร็จ รับความสำเร็จเป็นอย่างดี และในช่วงนี้อาจจะมีเหตุการณ์ที่จะต้อง แก้ไขหรือทำอะไร เรื่องราวการงาน บางทีงาน อันนี้หมายถึงว่าอาจจะเกี่ยวกับงานที่แบบงานกลางคืน คนที่มีส่วน ได้ไปสัมพันธ์ ได้ไปทำ มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมหุ้นลงทุน เกี่ยวกับงานกลางคืน นะคะ ก็พยายามในที่นี้หมายความว่า อาจจะเป็นงานเสริมของคุณก็ได้ งานแบบลับๆ หรืองานกลางคืนที่บอกไป ก็ งานเกี่ยวกับสถาบัน บันเทิง การบันเทิงแบบเนี้ย ก็พยายามนะคะ พยายามทำให้ มันชัดเจน เพราะบางคนสำหรับชาวธาตุไฟอาจจะมีแฟน อาจจะมีคนรัก อาจจะมีเรื่องของครอบครัว เดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาตามมานะคะ และในช่วงนี้ คุณอาจจะ ต้องตัดสินใจ บางทีไพ่ใบนี้มันหมายถึงการลุย เป็นจังหวะ เป็นช่วงจังหวะของชาวธาตุไฟ ในเมื่องานคุณมั่นคงแล้ว งานที่2 งานที่3 ที่จะทำที่มันอิสระมากขึ้น บางทีคุณก็ต้องลุย แต่ลุยในที่นี้ The Chariot การลุยในที่นี้คือการแบ่งรับแบ่งสู้ รู้เขารู้เรา เห็นจังหวะที่เหมาะสม ค่อยเร่ง ถ้าเมื่อไหร่ดูแล้วไม่เข้าท่าถอยนะคะ อันนี้คืออัศวิน อันนี้คือนักรบนะคะ The Chariot ต้องแบ่งรับแบ่งสู้ให้เป็น ต้องลุกต้องถอยให้เป็นนะคะไพ่ใบนี้ ซึ่งตัวตนของคุณในช่วงตอนนี้ Two of Pentacles 2เหรียญ คุณต้องปรับอยู่แล้วแหละ ไม่ว่าจะเป็นเวลางาน งานหลักงานเสริม นะคะ งานอีเวนต์ ธุรกิจเล็กๆน้อยๆงานที่สอง ต้องปรับ เพื่อคุณจะได้ไม่ เครียด ถ้าคุณปรับได้ไพ่ใบนี้คุณจะได้ไม่เครียด ไม่เครียดไม่ลังเลไม่สงสัย มันเหมือนกับมันมีความเครียดเกิดขึ้นภายในจิตใจ แต่ความรู้สึกดีๆ2ถ้วยตั้งนะ อาจจะล้มไปแค่3บางทีมันผิดหวังไง ตั้งเป้าไว้สูง ต้องได้ประมาณนี้นะ ก็อาจจะผิดหวังบ้าง ไม่เป็นไร เพราะว่าพื้นฐานดวงของคุณน่ะ ไพ่2ใบนี้มันก็เต็มแล้ว การงานที่มั่นคง การงานที่หนักแน่น แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์เกี่ยวกับในเรื่องของการงานในช่วงตรงนี้คุณจะได้ แม้ว่าอาจจะมี อุปสรรคจากหน้าไพ่ในช่วงตัวนี้ไม่ได้เกิดจากอะไรนะ เกิดจากความรู้สึก เกิดจากความรู้สึกที่มันไม่ได้ดั่งใจ เกิดจากความเสียใจ เกิดจากความผิดหวัง นั่นแหละคืออุปสรรคของชาวธาตุไฟในช่วงตอนนี้นะคะ เพราะว่าหน้าไพ่ตรงนี้ไม่มีดาบ ไม่มีไพ่ที่แสดงให้เห็นว่ามีดาบเลยนะคะ มีแต่ความรู้สึกที่บอกว่า ไม่ถูกใจ มีความกังวลใจ มีความน้อยใจ ที่ออกมาจากหน้าไพ่ที่เห็นณตอนนี้สำหรับในเรื่องของการงานนั่นเอง แต่หลักๆฐานดวงของคุณนะตัวตนของคุณนะมันมั่นคงอยู่แล้ว แล้วก็จะได้มาซึ่งความสมบูรณ์ในเรื่องของการงาน อยู่ที่ใจถึงบอกไปว่าชาวธาตุไฟในช่วงตอนนี้อารมณ์ นะคะ อารมณ์ คุณควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ คุณจะชนะทุกสิ่ง คุณชนะใจตัวเองได้อะเรื่องอื่นมันก็แค่ลองๆนะคะ คนที่อยู่ใกล้ชิดคุณ ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องบุตรบริวาร แฟน คนรัก คนในครอบครัว ผู้หลักผู้ใหญ่ เขาก็จะเอ็นดูคุณ เขาก็จะรักคุณ เขาก็จะช่วยเหลือคุณ ถ้า คุณทำตัวน่ารัก นะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะ ขอไพ่ ช่วยบอกสำหรับในเรื่องของการงาน อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมให้ชาวธาตุไฟไหมคะ King of Cup ราชาถือถ้วยเลยนะ คุณจะได้รับโอกาสที่ดี จากการช่วยเหลือ จากคนใกล้ชิด บุตรบริวารญาติพี่น้องต่างๆ คนที่อยู่ใต้บังคับบัญชา หรือรวมทั้ง ถึงผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะหัวหน้างานก็ได้เหมือนกัน คนที่มีตำแหน่งมีอายุที่สูงกว่าคุณ จะได้รับการช่วยเหลือ เขาจะเอ็นดู เขาจะรักใคร่คุณ เขาจะช่วยเหลือคุณ นี่ไง อาจารย์ถึงบอกว่าอยู่ที่ตัวคุณ อยู่ที่การกระทำของคุณ จะทำให้คนรักหรือไม่รัก ก็อยู่ที่การกระทำของตัวคุณ และไพ่ยังออกมาสรุปบอกว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือ นะคะ จะได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดี ต่อไปในด้านของการเงิน การเงินในช่วงตอนนี้เต็มค่ะ10เหรียญ ไพ่ของคุณมันก็บอกอยู่แล้วว่า10เหรียญ การเงินมาเต็ม จากอะไร จากงานนั่นแหละ ส่งผลมาจากในเรื่องของงานที่ช่วงนี้คุณบริหารจัดการได้เป็นได้ดี และมีคนช่วยเหลือสนับสนุนตัวคุณ เพราะฉะนั้นการเงินของคุณมาเต็ม อาจจะได้ในเรื่องของ ทรัพย์สิน สมบัติ มรดก สิ่งที่เป็นหลักทรัพย์อะ สิ่งที่เป็นมรดกอะทรัพย์สินอาจจะได้ในช่วงตอนนี้นะคะ ได้จากผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่เขารัก คนที่เขาเมตตาคุณ นะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าความสมบูรณ์แบบในเรื่องของการเงินมี บริหารจัดการได้ไหม ช่วงนี้รู้สึกว่าอยากที่จะเก็บนะ หวงอะ ได้มาแล้วก็รู้สึกอยากเก็บบ้าง บางทีก็หวง นะคะ หวง มีอารมณ์แบบไม่พอใจด้วยนะคะ เล็กๆน้อยๆ มีความกังวล เพราะโดยพื้นฐานแล้วชาวธาตุไฟ ชาวธาตุไฟเนาะ ก็บอกอยู่แล้วว่าชาวธาตุไฟ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู มักจะอารมณ์แบบ hurt หน่อย นะคะ ถ้าควบคุมอารมณ์ตัวเองได้แล้ว มันจะดีมาก ทั้งการงานทั้งการเงิน บางครั้งอาจจะต้องไปพักบ้าง หมายถึงว่า ไปพักผ่อนไปเที่ยวนะคะ สนุกสนุก จะได้ทำจิตใจให้มันเบิกบาน จะได้มีความสุข จะได้มีความสุข และพลังแห่งความสุข พลังงานบวกๆ มันจะปล่อยออกมา คนที่อยู่ใกล้ชิดเขาก็จะรับรู้ เพราะฉะนั้นคุณจะทำอะไรอ่ะ มันก็จะง่าย มันก็จะสะดวกมากขึ้น การเงินของคุณในช่วงตอนนี้อาจจะได้มาจากลับๆนะคะ อาจจะได้มาจากลับๆ หรือสิ่งที่ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ ก็จะได้มา และก็จะมีคนช่วยเหลือคุณไหมในช่วงตอนนี้เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินก็มี เป็นคนในเครื่องแบบ เป็นคนที่มีตำแหน่งมีหน้าที่มีการงานที่ดี เป็นคนที่ตรงไปตรงมา หรืออาจจะได้จากแดนไกลนะคะไพ่บอกแบบนั้น อาจจะได้จากแดนไกล ก็ได้เหมือนกัน และในช่วงตอนนี้คุณก็เริ่มที่จะวางแผนชีวิตให้มันดีขึ้น วางแผนบริหารจัดการเมื่อมีรายรับเข้ามานะคะ ก็ต้องรู้จักคิดแล้วก็ วางแผนบริหารจัดการเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินให้คุณมันเกิดสภาพคล่องมากยิ่งขึ้น ดีค่ะ บอกได้เลยว่าหน้าไพ่ดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือการเงินจัดเต็ม จัดเต็มจัดหนักเลย แล้วก็ได้อะได้ เกิดจากไหวพริบ คุณเป็นคนฉลาดด้วย ชาวธาตุไฟเป็นคนฉลาด รู้วิธีอ่ะ รู้หลบ นะคะ รู้หลบ รู้สู้รู้ถอยอ่ะ รู้จังหวะชีวิตตัวเอง ว่าจะต้องไปในทิศทางไหน แต่ข้อเสียคือใจร้อน ถ้าควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ คุณไปได้สวย ขอไพ่ขยายในเรื่องของการเงินให้ในช่วงตอนนี้ การเงิน ลับๆ อาจจะ ได้เงินแบบลับๆ เงินเก่า เงินลับๆ มีใครช่วยเหลือ จริงด้วย มีคนช่วยเหลือคุณ อาจจะล่าช้านิดนึงนะ ไพ่ใบนี้ หมายถึงล่าช้านะคะ สี่ดาบ อาจจะล่าช้านิดนึง แต่ถามว่าได้ไหม ก็ได้ ได้มาจากอะไร ได้มาจากการทำงานของคุณนั่นแหละนะคะ ส่วนหนึ่งได้มาจากการทำงาน ไพ่ใบนี้คือความสามารถ วิชา ความรู้ ที่คุณสร้างขึ้นเอง มันจะผลิดอกออกผลนะคะ เป็นกำไรให้คุณได้เก็บเกี่ยวนั่นเอง The Magician ทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี นะคะ คุณสามารถคาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ เป๊ะๆวางไว้เลยว่าเดือนนี้จะได้เท่าไหร่ สิ้นเดือนนี้จะได้เท่าไหร่นะคะ รู้ล่วงหน้าและ Infinity อยู่ด้านบน หมายความว่าการเงินมีเข้ามาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นงานหลักที่คุณทำ งานประจำที่คุณทำ หรือว่าธุรกิจที่2 งานเสริม งานออนไลน์ งานฟรีแลนซ์ โครงการต่างๆ เล็กๆน้อยๆนะคะ ค้าขายธุรกิจเสริม อสังหาริมทรัพย์ รายได้จากค่าเช่าต่างๆ มันจะเข้ามา ถึงจะเล็กๆ แต่มันก็เข้ามาเรื่อยๆ มาจากหลายช่องทาง มีแบบไม่ขาดสาย และก็ยังมีที่ได้มาจากลับๆ จากคนช่วย จากเสน่หา จากคนที่เขาเสน่หา นะคะเขาโอนมาให้ ประมาณนั้น พอไพ่บอกแบบนั้น Infinity เป็นคนที่เงินไม่ขาดมือชาวธาตุไฟในช่วงตอนนี้นะ เป็นคนที่เงินไม่ขาดมือจะมีเข้ามาถึงแม้คิดว่าวันนี้ไม่มีแล้วมองดูไม่รู้ไม่คิดว่าจะได้ละแต่ก็ได้ นะคะแต่ก็ได้ในความรู้สึกลึกๆของคุณอะมันได้อยู่แล้วมันมีเข้ามาอยู่แล้วแต่ว่ามันจะเข้ามาจากทางไหนอะแต่มันได้ นะคะได้เข้ามาเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน ต่อไปเรื่องความรัก ความรักของชาวธาตุไฟ จะฮอตเหมือนกับการงานการเงินไหม ได้พบได้เจอ คนที่มีอายุเยอะมากกว่าบางทีไพ่ใบนี้มันหมายความว่าคุณอาจจะได้พบกับคนที่เขาพร้อม ที่อยากสร้างครอบครัวไปกับคุณด้วยก็ได้เหมือนกัน เป็นคนที่อายุเยอะแล้วก็ อยากสร้างครอบครัวไปด้วยแต่ด้วยบางทีความรู้สึกที่คุณบอกว่า คุณยังชอบในการใช้ชีวิตที่ อิสระ อยู่ในบางอารมณ์นะ แต่ลึกๆแล้วอ่ะอยากได้ไหมก็อยากได้ อยากได้คำว่าครอบครัวอยากสร้างครอบครัวอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นแล้วก็ได้พบได้เจอนะคะ ในความสัมพันธ์ที่ดี แต่บางครั้งมันเกี่ยวกับอารมณ์ กลับมาอารมณ์อีกแล้วอารมณ์ของชาวธาตุไฟนี่แหละ นะคะอารมณ์ของชาวธาตุไฟ และคนรักของคุณเขาก็กังวล เขามีความกังวลเกิดขึ้นในความรักในความสัมพันธ์บางทีอาจจะเกี่ยวกับการที่เขารู้ว่าคุณชอบอิสระมากเกินไป การเคยตามใจมากเกินไป ในความสัมพันธ์ในความรักหรือเปล่านะคะแต่พอจะอยู่ด้วยกันคบกันเป็นแฟนจริงจังกันมันเหมือนกับขาดอิสรภาพในชีวิตไปหรือเปล่า ขอดูความรู้สึกของคนรักให้ละกันคนรักของชาวธาตุไฟ ในช่วงตอนนี้เขา รู้สึกยังไง จะมีอะไรเกิดขึ้นกระทันหันในความรู้สึกของเขา เขาเครียด เขาสับสน เขาปวดหัว แต่ก็รักนะ บางทีหลง คือความรักคือความหลง และก็ King of Swords แม้ว่าจะมีในเรื่องของอุปสรรค มีปัญหาหรือการตัดสินใจ ไพ่ใบนี้หมายถึงคนดุด้วยก็ได้ แต่มันหมายถึงความชัดเจน ความชัดเจน ความจริงจัง ความหนักแน่นน่ะ รักก็คือรักอะ รักก็คือรัก ถ้าไม่รักก็ คือเป็นคนที่ ตัดสินใจเด็ดขาดในช่วงตอนนี้ และความสัมพันธ์ความรักในช่วงตอนนี้ เขายังคิดถึง เรื่องราวในอดีต สิ่งเก่าๆ ความสัมพันธ์ ที่เคยรักกัน ที่เคยคบกันแรกๆ มันก็ยังดีอยู่นะ มันก็มีความสุข พอคิดถึงแล้วเขาก็มีความสุข ก่อนจีบกันใหม่ๆ เป็นยังไง เรื่องราวในอดีต สถานที่เดิมๆ นะคะ ความรักแรกๆ ความรักครั้งเก่าหมายถึงอดีตที่มันผ่านมา พอคิดถึงแล้วก็ทำให้เขามีความสุข มีกำลังใจนะคะ จากที่แบบซีเรียส เครียดๆ ทุกข์ๆ หนักๆ ไม่สบายใจเท่าไหร่ แต่พอคิดถึงเรื่องราวในอดีต คิดถึงความดี คิดถึงความดี ของคนรัก ของอีกฝ่าย มันก็คลายทุกข์ คลายเหงา คลายเศร้าได้ค่ะ แล้วตัวคุณล่ะ ความรู้สึกของชาวธาตุไฟ King of Pentacles ราชาถือเหรียญ หนักแน่นจริงจัง ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์นะ เป็นไพ่ที่บอกว่าการเป็นครอบครัวก็ได้ แต่ไพ่ใบนี้หมายถึงคนไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่ อาจจะนิ่งๆ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นคนมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี มียศนะคะ มีชื่อเสียงในช่วงตรงนี้คุณดูค่อนข้างฮอต และก็มั่นใจ ช่วงนี้คุณอาจจะยุ่งๆกับการทำงาน แต่โอกาสจะเข้ามา เป็นคนเสน่ห์แรง เป็นคนฮอต แต่ไม่ค่อยที่จะโรแมนติกสักเท่าไหร่ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ มียศมีตำแหน่งหน้าที่ แล้วก็ช่วงนี้ทำงานหนัก สนใจแต่ในเรื่องของการงาน และโอกาสจะได้เริ่มต้นนะคะ หนึ่งถ้วย คือความรู้สึกที่ดี ความรัก ความห่วงใย ความใส่ใจ การคิดถึงก็ได้ ก็ยังคิดถึงอยู่ ก็ยังรักอยู่นะ แต่อาจจะไปสนใจในเรื่องของการทำมาหากิน การลงทุน การงานมากกว่า แต่ลึกๆในใจก็ยังรักอยู่นะไพ่ใบนี้นะคะ ก็ยังรักอยู่ ยังห่วงอยู่ ยังคิดถึงอยู่นะคะ แล้วค่อยติดต่อกันนะ ประมาณนั้น ในความรักความสัมพันธ์ในลึกๆก็คือยังรักกันอยู่ โอเค สำหรับ ชาวธาตุไฟ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ ในช่วงของเดือนพฤศจิกายน ปี 2568 ก็เป็นกำลังใจให้ สู้ๆต่อไป สุดท้ายแล้วขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ให้ช่องอาจารย์ทิพย์มณี เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆ มาให้ได้รับชมรับฟังกันต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ